สวัสดีครับนี่อยู่กับผมนะครับป๊าในช่อง DirtSpirit Channel นะครับวันนี้มีเป้น้ำมาแนะนำครับ คือเป้น้ำ Uswe นะครับรุ่น Ranger นะครับเป็นเป้น้ำที่แชมป์โลกนะฮะจาวิสเราใช้แข่งในปีที่แล้วด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเรียกว่ามันดียังไง ก็ บอกเลยว่าจริงๆแล้วเป้น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาเราไปเวลาไปขับขี่นะครับ ต้องพกน้ำเข้าไปกินในป่าเมื่อเราหมดแรงนะครับน้ำที่มีอยู่จะช่วยได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อป่าบอนในการแข่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่าถ้าไม่มีน้ำในเป้เนี่ยแทบจะเอาชีวิตออกจากป่าบอนไม่รอดแล้วนะฮะถ้าใครไปแข่งในงานมาบยางพรมิทติ้งเนี่ยจะรู้ดีแล้วว่า ถ้าไม่มีเป้น้ำไปนี่ผมบอกเลยว่า ตายห่าแน่ๆนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับถามว่าดียังไง นะฮะ เป้น้ำ Uswe นะครับก็เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับจากประเทศสวีเดนนะครับ อ่า สายรัด ยึดเกาะ ได้ดีนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับกระชิบเขาเรียกว่ากระชับเออกระชับแนบลำตัว กระชับแนบลำตัวนะครับ แล้วก็ ตีนตุ๊กแกเนี่ยมีความ เหนียว เหนียวมาก นะครับคือขยับทีนึงอ่ะคุณจะปรับระดับให้มัน พอดีกับตัวนะครับ แล้วก็จะไม่หลุดง่ายนะครับมีบางบางคนก็เคยแบบหลุดกันให้เห็นมาแล้วนะฮะ ตัวล็อกนะครับเป็นแบบสายรัดเข้าไปในหน้าอก นะครับล็อกสี่จุด นะฮะ ไม่หลุดนะครับ เขาบอกนวัตกรรม N เอ็น ดี เอ็ม ของเขานะครับย่อมาจากว่าอะไรนะ No Monkey Dancing คือเกาะ เกาะกับตัวเราเหมือนกับ ลูกลิงที่ที่เกาะอยู่ข้างหลังนะครับ การเกาะกับตัวเราเนี่ยมันดียังไงก็เมื่อเรากินน้ำไปจนน้ำเหลือน้อยเนี่ยกระเป๋าก็มีความเบา เวลาเราขี่ไปนะฮะรถมันเด้งเนี่ยกระเป๋าแล้วมันจะลอยตาม ดึงขี่ไปเด้งไปกระเป๋าก็จะลอยดึงดึงดึงทำให้ทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ไม่คล่องตัวแต่ตัวนี้เขาบอกว่าแนบลำตัว ไม่กระเด้งอืม สายรัดปรับได้นะครับแล้วมากกว่านั้นเลยคือตัวเนี้ยที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะก็เป็นนี่ครับ บรรจุน้ำได้สามลิตร กินกันไปถึงชาติหน้าไปเลยนะฮะ ก๊อกที่ดูดน้ำของเขาอะครับก็คือ ดูดง่ายใช้แรงน้อยนะครับซึ่งดีเพราะว่าเวลาเราขี่เหนื่อยๆมาแล้วเนี่ยต้องมาใช้แรงดูดอีกเนี่ย ก็จะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น นะครับ ดีชอบมาก แล้วก็นี่เลยครับ มาพร้อมกับ นี่เลยครับ เป็น option พิเศษของเขานะครับ สามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับ คือตัวต่อกับหมวกนะครับผม เมื่อเราแบบ ไม่อยากแบบ ห้อยลงไปที่ตัวแล้วก็คือต่อเข้าหมวกไปเลย เดี๋ยวนี้เรามาต่อให้ดูอย่างแน่นอนนะฮะ เออ นี่อีกอย่างหนึ่งครับ สายของเขานะครับ สามารถที่จะแบบว่า มี มีตัวล็อกสายให้ครับ เห็นไหม มีตัวล็อกสายให้ สวยงาม ผมบอกเลยว่าสวยงาม โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะมาเอา ตัวต่อเนี่ยต่อเข้าไปในหมวกนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องแปลงนิดๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนดีกว่านะครับผม สำหรับ ตัว ต่อเข้าไปในหมวกนะครับ อันนี้ก็ จะมีสายมาให้นะครับ แล้วก็มีตุ๊กตีนตุ๊กแกที่ติดกับหมวกนะครับผม ถุงของเขานี่จะเป็นแบบ เป็นซิปนะฮะ เห็นไหม ดึงออกมา เราเปิดปุ๊บ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ เราก็แค่พับ เข้าไป พับแค่ทบเดียวครับ แล้วก็ สอดเข้าไปเหมือนเวลาเราทำรายงานนะครับ ง่ายมาก
เปิดพอดีน้ำก็อยู่ครับ ใส่น้ำ นะครับ เป็นจุกก๊อกของเขานะครับ วิธีการกดครับ กดแล้วก็ยัดเข้าไป ถอดออกแบบ คือจะถอดออกก็ง่ายครับ ถอดล้าง ถอดอะไรได้ง่ายๆหมดเลย โอเค นะครับ ก็ขั้นตอนในการต่อเข้าหมวกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยหมวกของเราเนี่ยถ้าหลายคนมีที่ต่ออยู่แล้วก็ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องแปลงนิดนึงนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ใช้เจาะด้านหน้า นะครับ แล้วก็ ใช้ ใช้สายของเขาเนี่ยลอดเข้าไป ในหมวกนะ แบบนี้เห็นไหมครับ เอาสายลอดเข้าไปในหมวกครับ มันก็จะมีอย่างนี้แล้วก็ ใส่ก๊อกดูดน้ำเข้าไปครับ โอเค แล้วด้านข้างนะครับก็เอาตีนตุ๊กแกครับ แกะออกนี่นะครับ แล้วก็ แปะเข้าไปที่ด้านในด้านข้างนะครับ ถ้าถ้าคุณไม่อยากแบบใส่ในหมวกหลายคนก็แปะด้านข้างก็มีครับ นี่ผมก็คือนี่ครับ ยัดเข้าไปในนี้ เห็นไหมครับ แล้วตีนตุ๊กแกแล้วก็แปะข้างๆให้มันอยู่นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม แล้วเราก็ดึงสายที่เป็นเป็นตัวโดดแบบปกติเนี่ยออกเลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับตัวต่อหมวกนะฮะอีกอย่างผมชอบมากเลยก็คือว่าในการข้อต่อเขาหลายๆอย่างเนี่ย สามารถปลดออกได้ง่ายมาก อย่างที่คุณกดเนี่ยครับ เด้งออก ถอดหมวกออกมาได้เลยฮะ ใส่ก็แค่กด ดัน เข้ากริปของมันนะฮะ โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง
นี่ครับเป็นหมวกที่เราเดินสายมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้เสียบเข้าไปที่ที่เมาส์ของเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง นี่ครับเรียบร้อย นะครับ แล้วก็เก็บสายเข้าไปนะครับ ให้อยู่ด้านใน ให้สายมีระยะหน่อยนึงก็ได้ครับ นี่โอเคนะครับผม
โอเคครับผมถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อนะครับสอบถามนะครับได้ที่ร้าน Mega Dirt นะครับหรือว่า เพจ Ride ร้อยเปอร์เซ็นต์ Thailand ก็ได้นะครับผมเป็นผู้นำเข้านะครับ Uswe แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมครับ